โอเคนะฮะ เรามายังภารกิจต่อไปกันเลยนะฮะ ขอซิ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ตรงนี้มีเครื่องหมาย question mark อยู่ มันคืออะไรเอ่ย
Message for me, get off your fat ass.
I see this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all.
อันนี้แฟนเขาเหรอ
Now go fuck yourself.
Are you okay?
Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run.
Well, you seem a little upset.
ไม่แฟนเขาก็
Still
ลูกสาวเขาอะ
into the fucking ground.
<laughs> Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All
น่าจะแฟนเขาแหละ
QB.
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
วิ่งฮะ วิ่งฮะ วิ่งฮะ
Whoa.
วิ่งฮะ วิ่ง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 
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for.
Man, these
You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
วิ่งฮะ วิ่ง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 
Chased by my creepy uncle.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean?
วิ่ง วิ่งไอ้นี่ก็เอาเปรียบเหลือเกินไอ้นั่นใส่รองเท้าผ้าใบเราใส่รองเท้าแตะวิ่ง
Fuck you!
Why are you so angry?
I'm not angry! I'm
เอ๊ะ
exercising!
พอถามว่าทำไมถึงโกรธเลยนักหนา เขาบอกว่าไม่ได้โกรธเขาออกกำลังกายอยู่
Head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Called exercise, you lazy idiots!
ออกกำลังกายอยู่แต่มันจะฆ่าใครเลยบางคนเลยนะเนี่ย อย่าขวางนะอย่าแซงห้าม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 แซงแม่งแซงไปแล้ว
This must be so emasculating for you.
เอาละฮะ ความแก่เริ่มมาเยือนฮะ หายใจไม่ออก
You should really think about behavioral medication.
ความแก่เริ่มมาเยือนฮะ เหนื่อย หายใจไม่ทัน
Okay, here we go. Last push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic.
เอ้ย จะตายไหมเนี่ย
I had issues, but you give.
อ้าว
I thought I had issues, but you give me hope.
เหนื่อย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  ตามไม่ทันแล้วฮะ ความแก่มาเยือนฮะ ความแก่มาเยือนฮะ <laughs> ความแก่มาเยือนรู้สึกจะไปไม่รอดฮะ เลือดเต็มฮะ งานนี้เราไปได้ฮะ
Okay, man boobs, race you to the beach.
โอเค เขาบอกว่าไปที่ชายหาดปึ๊บ checkpoint ตรงนู้น
Not exactly dressed for cardio.
I can't believe you're cheating already!
<laughs> I can't believe you're cheating รู้อีกว่าเราโกง ชอบอ่ะ
Yeah, what's crack?
ชอบไอ้ขำไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ออกฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ยังจะมาโกงกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ขำเสียงเขาอะ I can't believe you're cheating.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Drop dead.
จบ เนี่ยต้องสงสัยต้องจับเขาวิ่งออกกำลังกายบ่อยๆแล้วล่ะฮะ จะได้แข็งแรง ดูดิขนาดลงบันไดเขายังลงช้าเลยอะไรเงี้ย เอ๊ะห้ามแซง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 เจ๊ห้ามแซงห้ามแซงห้ามแซงแม่ง แซงไปแล้ว
Failed shot! This is so tragic. Age rage! Firing on all cylinders!
You and my wife should hang out.
Okay, here we go. Last push.
อ่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
Come on, flick the switch, Marianne.
ฮะไปแล้ว ฮะ
Let's go lactic.
วิ่งไม่สนใจชีวิตแล้ว ฮะเลือดไม่สนแล้วฮะ
I thought I had issues, but you
วิ่งแล้วฮะ
give me hope.
I own you!
รอแล้วฮะไอ้พวกนี้มันวิ่งจ็อกกิ้งกันบ่อย ถอยไป
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
ถอยไป วัยรุ่นใจร้อน
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
หวังว่าเลือด คงจะพอนะฮะ ในการที่จะวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนู้น จะหัวใจวายตายไหมเนี่ยอย่าเพิ่งล้มนะอย่าเพิ่งล้มนะ ถอยไป เย้ชนะแล้ว
Not too shabby, huh?
Totally null and void!
ทำไมมันผู้ หญิงโคตรอึดเลย
I have annihilated you! If you hadn't taken that shortcut!
Yeah, whatever gets you through.
แล้วมันบอกด้วยนะว่าเอ้ย
Oh,
แม่งเจ๋งอะมันบอกด้วยนะว่าแบบ
my chest. Fuck me.
ขี้โกงอะ ใช้ทางลัด
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
อ้าว ขำอะมันยังมาบอกอีกนะเนี่ย หรือว่าคนนี้คือใคร ไม่ค่อยจะจำไม่ใช่แฟนเขาสิแฟนเขาชื่ออีกชื่อหนึ่งอันนี้คือคนอื่น แต่รู้ว่าคือ โคตร โคตรเลยผู้หญิงคนนี้ โอเคฮะคือเขาคือใครไม่ตรัสรู้นะฮะ โอเคฮะ มันยังไงกันเอ่ย ไปทางไหนกันต่ออันนี้รู้สึกจะหมดแล้วละมังฮะ อันนี้ก็รถเขาอยู่ตรงนู้นนะฮะตอนนี้ก็เหลืออีก quest หนึ่ง นะฮะข้างบนก็ไม่มีอะไร ตอนนี้น่าจะเหลือ quest หนึ่งฮะคือตัว L ตรงนี้ฮะ โอเคได้นะฮะ เดี๋ยวเราขับกลับไป ที่นู่นแป๊บนะฮะเดี๋ยวไปหาตัว L แป๊บหนึ่งดูดีว่าเขาให้ทำอะไรโอเคโอเคไปลุยไม่รู้ว่าต้องไม่มันคือเราไม่สามารถตรัสรู้ได้เข้าใจแบบว่ามันใช้ตัวละครไหนอะ เดี๋ยวก็โอเคขับไปแป๊บหนึ่งฮะแหมรถคันนี้ชอบละ อ๋อ เฮ้ยรถแรงรถแรงปล่อยเข้าไปเราแรงกว่าเราเร็วกว่า อ๋ออ๋อนี่แซงรถขยะแซงหมดทุกคนเอ้ยแซงหมดทุกคน เนี่ยแหละไอ้ถนนตรงนี้แหละงงออกขวาไหมไม่ออกนะฮะพวกรถแรงๆหลบไปนะฮะ รถเก่าจะซิ่งตรงต่อไหมตรงต่อไปฮะ เพลินๆฮะ ยังอยู่ข้างในต่อไปฮะ ยังไม่ไปไหน มอไซค์เขาไม่ให้ขับในนี้ไม่ใช่เหรอ ออกขวาไหมฮะออกขวาไหมฮะออกขวาไหมฮะอ๋อมันโค้งอยู่ละ ได้ โอเค โอเค โอเครู้สึกให้ตบขวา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 ตบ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 แหก ตบขวาฮะได้ฮะไปแป๊บหนึ่งได้ฮะ ไปแล้วก็ขวาปัง กำลังจะสวยๆรถพังเลย ไม่เป็นไรฮะไปกันต่อผมเป็นการขับที่ยาวนานมากเลยเอ้ยมองไม่เห็นขอโทษ ขอโทษมองไม่เห็น ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ว้าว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 ปับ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  ซอยไหนซอยนี้ใช่ไหมซอยนี้โอเค อืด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 โอเค Beware of dog ได้ยินเสียงหมาด้วย อุ๊ชุบ
Fuck you, Lester. You gonna let me in or what?
Fuck you Lester.
Give me a minute.
จะให้เข้าไหม เปิดแล้ว เรียบร้อยอึ๊บ โอ้
I was wondering when you'd show up.
I was dead.
Praise be. Guess you weren't very dead. You
อู้
need my help.
คุณต้อง
How do you know?
ให้ฉันช่วย
Because you came here.
รู้ได้ไง
Why else would you?
I haven't been a good friend for you, Lester. I know that.
And you're going to make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other?
I gotta make some dough.
So you're back in the game?
I guess. Look, Lester, about what happened before.
I know you never mentioned my name.
มนุษย์ คอมพิวเตอร์นะเนี่ยโอ้โห
No, I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me.
คอมพิวเตอร์เต็มห้องเลย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พร้อม
As for you, you got to figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Yeah. Yeah, well,
เอ้ยเห็นด้านหลังป่ะ มีของ เล่นเด็กด้วยตุ๊กตา
since you put it like that.
Shut up a minute.
เห็นป่ะ
I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Who? Jay Norris?
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
The hell are you talking about?
You are about to get that white-collar gig that you always <laughs> dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Okay, Lester.
Get out of here!
เอ้า
Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days.
โอเคฮะ อันนี้คือเหมือนว่าในเป้นี้ก็คือจะแบบ คือต้องใส่ชุดเก่าอะไรประมาณเนี้ย คือต้องไปใส่ชุดเก่าเพื่อไปทำอะไรสักอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาที่ร้าน ไปที่ร้านเสื้อผ้า ขับได้ดีมากครับซิ่งฮะ เริ่มซิ่งแล้ว หลังจากที่รถนี้มันเริ่มมีรอยตบ คือตอนนี้หลังจากที่รถนี้เริ่มมีรอยขีดข่วนนะฮะ เราก็จะขับแบบไม่ยั้งนะฮะ อู้ด แล้วยิ่งเป็นไฮเวย์แบบถนนโล่งๆอย่างงี้นะ กว้างๆอย่างงี้นะ เพลิน ซิ่งไม่ยั้งฮะงานนี้ โอเคฮะ ออกหรือเปล่าฮะ ออกหรือเปล่าฮะ ต้องออก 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 ออก ออกช่องออกนั่นไง เห็นป่ะล่ะ เกียรติ ถนนอย่างงี้ก็อย่างเงี้ยแหละ ว่ามันออกหรือต้องออกหรือไม่ต้องออกเนี่ย ต้องดูทางดีๆ อย่างเงี้ย เอ๊ะ สรุปมันออกหรือไม่ออก ออกแล้วกัน สมมุติเราออก แล้วยังไง มันต้องออกนี่หว่า พอออกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างงี้ <laughs> อันนี้ไม่รู้ไปขโมยรถใคร อ๋อ รถที่ชายหาด แต่รู้ว่าซิ่งดิ โอเคฮะ U turn ไม่ใช่ฮะ เลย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 แอะ
I gotta call my mom.
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> แค่จะมานั่นเฉยๆ จะมาซื้อเสื้อ เอาลุกขึ้นยืนกันทำไม โอเค ขอโทษนะครับ
Huh. Excuse me.
โทษนะครับ
I got this interview at this tech company.
พอดีจะมีสัมภาษณ์นะฮะ
Thinking I need something, I don't know,
คือต้องหาชุดที่แบบว่านะ
geeky. You.
Lost your job and the world's moved on, huh?
เสียงตกงานเหรอ
That's too
I didn't lose my job.
แหม น่าเสียดายจัง เปล่าจะไม่ได้เสียงานเอ้ยไม่ได้ตกงาน
course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. Hmm? What about a vest and some cargo shorts?
All right.
โอเค ตึ๊บ ชุดที่มันดูเก่า กึบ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 ชุดเหมือนไอ้นั่นเลย อ่ะ นี่แล้วกัน โอเค จบ เสร็จ
Dignity aside, I think that might just work. Good luck at the interview.
Good luck for interview ขอให้โชคดีในการสัมภาษณ์งานนะ โอ้ friendly ดีจังเลย ไปต่อ มา <laughs> สิ่ง เราโทรหา ไอ้คน ไอ้นั่น
Michael?
I'm all dressed up.
ไอ้มนุษย์คอมพิวเตอร์
Now, you want to run me through this thing?
นะ
The prototype is somewhere in the Life Invader office.
เราโทร ไปบอกว่าโอเคเราแต่ง ตัวเรียบร้อยแล้ว
Find it and fit it with the device in your bag.
They just gonna let me in?
Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled.
Fine.
โอเค <coughs> ก็คือเดี๋ยวเราต้องหาทางเข้าไปในนั้นเงี้ย ก็คือต้องหาทางเข้าไปในบริษัทสักอย่างนะฮะ แล้วก็ถามว่าเขาจะเข้าไปได้หรอ ไอ้นั่นน่ะเขาก็บอกกลับมาว่าได้สิประมาณนี้เพราะแต่งตัวเหมือนพนักงานอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ใครบางคนอ่ะเปิดประตูให้อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็หลังจากเข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บนะฮะ แล้วก็เอาอะไรไปสลับในกระเป๋า เอาของบางอย่างอ่ะไปนั่นซึ่งมันอยู่ในกระเป๋า โอเค Life Invader หาทางเข้าไปปุ๊บสักพักหนึ่งก็มานั่งรอเล่นปุ๊บพอมีคนปุ๊บ
Hey.
Hey. Oh, great.
นะจุด บุหรี่ให้เขาอีก
PM's pushing for more functionality. <laughs> But we are maxed.
ทำตัวมันเป็น ส่วนหนึ่งของ
I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully
พนักงานของที่นี่นะฮะ แล้วก็ชวนคุยกันไป เรื่อยอย่างเงี้ย
Yeah.
priced update a year later.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you gotta do what you gotta do, you know?
I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly overnight, there's not much you can do about it.
Yeah.
You know what I'm saying?
Look, my union allocated smoke break's about up, so.
Wait a minute. Do I know you?
แป๊บนะ รู้จักนายหรือเปล่า
Yeah, I think so.
มั้ง
IT temp, right?
เฮ้ยไอทีหรือเปล่า
Yeah.
ฝ่ายไอที หรือเปล่าใช่ใช่
You know, you gotta do something for me.
ใช่ใช่ ฉันมีงานให้นายทำบางอย่าง
You gotta put it in a ticket.
No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
เขามีบางงานบางอย่างจะให้เราทำตามโปรแกรมเมอร์ไป
I'm totally becoming a tech evangelist when the big boys vest. Maybe not even tech. I'll evangelize anything.
เขามีงานบางอย่างจะให้ทำตามโปรแกรมเมอร์ไป โอ เค
Chill out on the beanbag. Marcus will be right out.
Oh, I'm gonna take a normal chair. I have a terrible back.
อยากมีออฟฟิศอย่างนี้จริงๆเลยเนี่ย <laughs> โตขึ้นแบบอยากทำงานอย่างนี้มากเลยเนี่ย แบบทำงานเกี่ยวกับคอมเงี้ย
Here you go.
นี่ไงเครื่องนี้
If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem.
Ah, you've been at it on this PC.
โอ้โหไวรัสนะฮะ
Got any antivirus software?
มีแอนตี้ไวรัสไหม
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an NSFW link, bro. Bit me on the ass.
Yeah, not safe for work, huh? You know, my son's computer runs into the same kind of problems. And now we scan.
สแกนไวรัสชุบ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 
Scanning.
My glitch fixing is gonna be way down today.
เรียบร้อย
And that should do it. Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
เออเขาก็ เข้าไปที่อื่นมีอะไรไหมก็อ้าวมันเป็นอะไรเนี่ย
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Yes, they are.
อืม
Send me the file.
เออ เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เข้าไปในห้องปุ๊บตามนั้น อ่ะทำอะไรบางอย่าง เปิดกระเป๋าขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ สลับ
Oh, nice.
อู้วางปิด ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากตึกนี้นะฮะ มันบอก รถด้านซ้ายเป็น โอ้โห
Making history, dude. Hey, and we couldn't do it without the little guys.
โอ้ทำงานกัน ได้แบบมี ความสุขมาก
Bye now.
Sit, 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 sit. Foot bag, dig back.
อุ้ย อุ้ย
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay?
<laughs>
Follow me.
Okay.
Oh.
Some a-hole drank my
โอเค แล้วขามาเนี่ย
There was a totally
เรามีกระเป๋า แล้วขากลับเราไม่ได้เอากระเป๋ากลับไปด้วยเหรอ เออ
Hold on, I'll buzz you out.
โอเคเปิดประตูปุ๊บโอเคฮะแล้วเราก็หาทางกลับบ้านซึ่งรถเราอยู่ไหนวะ รถเรา เฮ้ย นอนแหมะกลางถนนเลยขอโทษไม่เห็นไม่รู้รถอยู่ไหน ถามว่าทำไมไม่เอาใหม่ขี้เกียจปล้นฮะ ขี้เกียจโด เอาฮัลโหล
Sorry about that.
เอ้าแล้วจะทิ้งกาแฟทำไมมันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ ไอ้นี่นี่ นิดนิดหน่อยหน่อยทำเป็นตกใจ ไม่เคยเห็นตาลุงคนแก่แล้วไงฮะ เจอละ เราวิ่งอ้อมโลกเลยนี่ เข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่ง โอเคจริงๆมันน่าจะออกทางเดินได้ทางเดิมได้แหละฮะแต่เราจำทางไม่ได้ โอเคกลับไปยังบ้านของเรา น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนะฮะ เพราะถ้างั้นมันก็น่าจะเสร็จแล้วดีใช่ป่ะล่ะ รีบกลับไปที่บ้านเรา รถเละใช่ โอเคมาที่บ้านเราฟ้าบ ไปที่จุดสีเหลืองเพื่อไปทำ
Oh my god, you guys are so lame!
Out.
No! I'm watching Fame or Shame!
น่าจะเป็นพี่สาวเขาโอเคน่าจะเป็น daughter แหละไม่ใช่แฟนบางอันนี้ โอ้ <laughs> โหแย่งทีวีดู <laughs> โอเคงั้นไอ้คนที่วิ่งจ็อกกิ้งนั้นก็น่าจะเป็นพี่สาวเขาแหละเปลี่ยนช่องฮะ
Ladies and gentlemen,
อ๋อช่องนี้อ่ะ
please welcome Mr. Jay Norris to the stage.
เดี๋ยวต้อนรับเข้าท่านเข้าสู่ ทีวี
Hey,
โอเค
this company has come a long way since we started it
Light Inventor อันนี้ เป็น CEO ด้วย CEO ด้วยเจ้าของบริษัทที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะฮะแล้วเราไปสลับโทรศัพท์
in my parents' pool house in Ancient Today, you're about to witness a new phase.
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงการ present โทรศัพท์
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination!
นะว่ามัน เจ๋งยังไงอ่ะเราก็รอกันต่อไปโอ้โหของจริงมัน เวอร์อย่างนี้เลยเหรอ
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process. And we have one of the youngest workforces in the world. An average age of only 14.4 years? That's not just impressive, it's revolutionary! Today, right here, we are about to make the next step. Prepare to witness the future.
ตัวนี้ข้ามไม่ได้นะฮะ
The Life Invader mobile device.
หน้าโทรศัพท์
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
เขาบอ กว่า
A small, personal, computerized device.
ให้
Now you're going to be able to stay docked 24/7.
โทรหา
On the bus, you can dock. On the subway, stay docked.
เนี่ยโทรหานี่เนี่ยโทรหาเจนอริสเนี่ย
You can be docked in at home, and at the same time, you're docked. Huh, hold on a second.
เหมือนมีคนกำลังโทรหา
I think someone's trying to dock with me.
เขา
Hello?
Oh! Oh, Jesus! Whoa! Whoa!
ว้าว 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 โหดร้าย ฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมอยู่ดีอีนี่มันเพิ่งมานั่งโอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ก็อาจจะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ก็เกมถือว่าเขาก็ทำออกมาได้สุดยอดมากนะฮะ โอเค
Lester, that was heavy. Are you watching the news?
I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close.
All right. Hey, about that other thing. You know, the score.
Oh, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS Freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look.
โอเคฮะ เจ้ามนุษย์คอมเขาบอกว่าให้เราไปแถวๆที่ใดที่หนึ่งใน LS อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วเขาก็อีเมลลิงก์มาด้วย นะฮะ เกี่ยวกับการเล่นหุ้น อ๋อ ห้องนี้นี่เอง อ้าว ปิดประตูดิ อ๋อ ประตูปิดเองด้วย โอเคนะฮะ เออ นี่ไออันนี้ลูกบอล ลูกบอล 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 โอ้ ลูกบอลออกกำลังกายนั่นเอง โอ้ อืม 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 เล่น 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 เตะ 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 <laughs> โซน โซนนะฮะ โอเคฮะ แล้วเดี๋ยว เอ๊ะ วิสกี้ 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 อันนั้นอาหารแมว วิสกี้ สวิสกี้ ดู เด็กๆไม่ควรดื่มนะฮะ พอ อยู่ดื่ม ปิดฝา งึบ ดูดีฮะ ดูดี มีการปิดฝา มีให้เลือกด้วยว่าจะดื่มต่อหรือจะยังไง ดีดี ชอบ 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 โอเค ว้าว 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 ตาย ยังไม่ตาย เสียงดังทำไมเนี่ย